สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการหมอฤทธิ์ผ่าดาว คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตานะรายเดือน ดูในเรื่องความรักของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม ว่าดวงชะตาในเดือนนี้ความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ด้วยอิทธิพลของดาวคู่ครองก็คือดาวพุธนะครับ เป็นดาวเจริญภพปัตตานีเนี่ยโคจรตั้งแต่ในวันที่ 5 พฤษภาคม 63 เวลา 11:03 น.ดาวพุธนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาสู่ ในราศีพฤษภ นะครับ ซึ่งเป็นภพอริในดวงชะตา หมายถึงเนี่ยปัตตนิเป็นอริเนี่ยคู่ครองมักเป็นศัตรูกับเจ้าชะตา มีปัญหาอุปสรรคหรือคู่ครองทำตัวเป็นศัตรูก็ได้ นะครับ ไม่ค่อยลงรอยกันนักในช่วงระยะเวลานี้ ให้คุณระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง นะครับ ในเรื่องเงินเงินทองทองหรือรายได้และผลประโยชน์ต่างๆนะครับ และโดยเฉพาะคนที่เกิดในวัน พุธกลางวันนะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะ คนรักเก่าจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณ ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะ กลับมาติดต่อแต่กลับมาในครั้งนี้นะครับ ไม่เป็นผลดีนะนำความเดือดร้อนมาให้ นะครับ มาสร้างปัญหาหรืออุปสรรคให้ทุกอกทุกใจอีกต่างหาก ในดวงชะตานะครับ ก็ต้องระมัดระวังปัญหาและความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นด้วย สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว นะดวงชะตาคุณนะครับไม่ได้มีปัญหาใดๆ นะครับ คุณจะได้รับมอบหมายหรือมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับคนรักคู่ครอง นะความรักของคุณก็ จะมีความสุขนะครับ ไม่ได้มีปัญหาต่อสิ่งใดนะ เพราะว่าเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ไม่ได้มีปัญหาใดๆในเรื่องความรักของคุณ นะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องความขัดแย้งนะ อย่างที่บอกความคิดเห็นไม่ลงรอยกัน พอมาในวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับ เวลาบ่าย 2:53 น.ดาวพุธก็จะมาเล็งลัคนานะครับ อยู่ในภพปัตตานีเป็นเกษตรนะหมายถึงนะครับ คนรักคู่ครองเป็นคนที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดี นะครับ แต่ดาวพุธนั้นเนี่ยก็จะเจอกับดาวพระราหู เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เอกสารสัญญานิติกรรม นะครับ หรือความขัดแย้งกันอีก นะ มีปัญหาทะเลาะกันก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะ ชาวลัคนาราศีธนู นะครับก็อย่าไปอะไรมากมายนะครับในช่วงระยะเวลาในเดือนนี้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนให้คุณระวังอารมณ์ของคุณนิดนึงใจเย็นๆนะครับอย่าทะเลาะกัน นะแต่พอประมาณช่วงปลายเดือนไปแล้วความรักคุณก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้มีปัญหาใดๆ นะครับแต่ในเรื่องการเงินเรื่องหนี้สินก็ต้องประคับประคองนิดนึงนะในดวงชะตาของคุณ นะครับถ้าคุณไปค้ำประกันอะไรก็แล้วแต่นี่มันจะส่งผล นะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องการเงินได้นะครับของชาวราศีธนู นะ ชาวราศีธนูนะครับในช่วงนี้ความรักของคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับก็ขอให้คุณโชคดีและมีความสุข อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ